ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นรุ่น 6 ใบพัดนะครับ ที่ จังหวัดสกลนคร นะครับ เป็นรุ่น 6 ใบพัดนะครับ แบบแยกแผงนะครับ เป็น 2 ชุดนะครับ ฮะติดตั้ง ที่ ตัวอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครนะครับ ใกล้ๆกับ วัดพระธาตุเชิงชุมประมาณ 700 เมตรนะครับ ก็เป็นของคุณหมอนะครับที่ มีร้านอาหารนะครับ เป็น มีบ่อปรากฏว่า ปัญหาของบ่อน้ำก็คือเนื่องจากว่า บ่อเนี่ย นะครับ น้ำค่อนข้างเขียวนะครับ ฮะแล้วก็ปลาตายนะครับ จากที่คุณหมอได้ เล่าให้ฟังนะครับ ก็เลย ได้ค้นหาทางอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ในทาง YouTube แล้วก็ Facebook เพจ กังหันตีน้ำของเรานะครับ ใน YouTube ของเราเนี่ยประมาณเกือบ เราลงคลิป YouTube ไปประมาณเกือบ 400 กว่า YouTube นะครับ ก็ ท่านใดสนใจกังหันตีน้ำก็เข้าไปดู ของเราได้เลยนะครับ เรารับติดตั้งทั่วประเทศนะครับ เราไปทุกที่ยินดีให้บริการนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีค่าขนส่งเนาะอันนี้ เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เราไปทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่ สงขลา หาดใหญ่นะครับ นครศรีธรรมราช ยะลาปัตตานีนะครับ เราก็ไปนะครับ เพราะว่าเราไปติดตั้งมาหมดแล้วนั้นสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าเห็นก็คือได้รู้ว่า เรามีโปรไฟล์ ที่ชัดเจนในการ ติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ฮะ นั้น กังหันตีน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะครับ ค่าไฟ0 บาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเราได้นะครับ เรายินดีให้บริการ ครับผม